หนึ่งปีในออสเตรเลียเป็นยังไงนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราไปทำงานก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาคุยกัน เรนนี่นะครับวันนี้ ครับผมที่ทำงานของเรา เกรนเดลนะครับผมอยู่ที่นี่เกรนเดลตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ด ไป ไปรอ เกรนเดลนะครับ เจ็ดโมงเช้าทำงาน ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง หนึ่งปีในออสเตรเลีย ทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับผม ปัจจุบันทำอยู่ที่ร้านซูชินะครับผม ที่แถวแถวนิวคาสเซิลนะครับผม Wallsend West Wallsend แล้วก็เกรนเดล เกรนเดล นี่สต็อกแลนด์เหลือเวลาอีกสามนาที เดี๋ยวเราไปเข้างานอีกสามนาที เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราคุยกัน อาหารเที่ยงของเรานะครับ ทาโกยากิ เสร็จแล้ว ถึงบ้านแล้วนะครับผมทุกคนก็วันนี้ทำงานมานะครับผมก็คือเป็นซูชิซูชิ shop นะครับผมโอเคเราจะมารีวิวว่าหนึ่งปีในออสเตรเลียเนี่ยเราทำงานอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมก็คืองานที่หนึ่งนะครับผมงานฟาร์มนะครับผมงานฟาร์มผมไปทำที่ Coffs Harbour นะครับผมไปเก็บเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่แล้วก็เก็บราสเบอร์รี่นะครับผมสนุกดีนะครับผมก็คือค่อนข้างดีได้เพื่อนเยอะมากนะครับผมมีชาวจีนชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีมาเลอินโดชาวไต้หวันประมาณนี้แล้วผมที่เป็นเหล่าชาวเอเชียของพวกเราเพื่อนๆของพวกเราที่ไปเก็บฟาร์มที่ Coffs Harbour นะครับผมหลังจากนั้นผมก็ไปต่อที่โรงงานเนื้ออ่านิวเซาท์เวลส์นะครับผมก็คือไปแต่ตัวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วเราก็ไปได้ซื้อรถที่สโกนนี่แหละมาซื้อที่นิวคาสเซิลนะครับผมหลังจากสโกนปุ๊บเราก็มาอยู่ที่นิวคาสเซิลนะครับผมตอนนี้ก็คือทำซูชิอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือเวลาทั้งหมดที่เราผ่านมานะครับผมก็เป็นยังไงบ้างหนึ่งปีหนึ่งปีก็รู้สึกว่าไวมากครับผมแล้วก็อ่าหนึ่งปีนี้ได้อะไรบ้างยอดเป้าหมายของเรานะครับผมเป้าหมายของเราคือเงินหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งปีก่อนที่เราจะมาที่นี่นะครับผมแต่ว่าไม่ถึงเป้านะครับผมเราทำไม่ถึงเป้าเพราะว่าเราคำนวณเนี่ยเราไม่ได้หักค่าใช้จ่าย ถ้าหักค่าใช้จ่ายนี่ก็คือแบบคือแบบไม่เหลือเก็บเยอะขนาดนั้นเราคิดว่าเก็บได้เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนแต่ว่าหักนู่นนี่นั่นแล้วไม่ถึงนะครับผม หรือว่าอาจจะยังไม่เจองานที่ถึง แต่ว่า งานเดี๋ยวเราหางานไว้เลยอาจจะถึงนะครับผม เดี๋ยวเราลองพยายามดู ก็ระหว่างทางที่ทำสามงานเนี่ยก็จะมีไปทำร้านอาหารจีน ร้านอาหารไทย นะครับผม แล้วก็เนี่ยแวบๆไปแวบๆมานะครับผม ก็คือเป็นพาร์ทพาร์ทไทม์จบงานหลักก็ไปทำงานสอง เอาค่าขนมนิดหน่อยอะไรเงี้ย เหนื่อยสนุกนะครับผม เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ เข้าปี ยี่สิบสี่ ละ เป็นมกรากำลังจะเข้ากุมภาพันธ์แล้ว กุมภาพันธ์เราก็จะกลับไทยนะครับผม ไปพักผ่อนสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะครับผม ต่อวีซ่าปีสอง ถึงไหนแล้วนะครับผม แล้วก็ทำยากไหม ก็ปีที่สองก็คือได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คือผมยังอยู่ในปีแรกอยู่ แต่ว่าต่อปีสองไปแล้ว แล้วก็เก็บ payslip ของปีปีที่สามมาแล้ว ยังเหลืออีกประมาณสามเดือนที่ยังต้องไปเก็บต่อ นะครับผม ปีนี้เราก็จะหางานฟาร์มเก็บปีสามให้มันเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปละตามสบาย ประมาณนี้ต่อยากไหม ไม่ยากครับผมก็ส่งง่ายๆ แต่ว่าใช้เงินเงินมันปรับขึ้นพอดีประมาณหกร้อยกว่าดอลมั้งผมไม่แน่ใจ หกร้อยกว่าดอลก็ประมาณหมื่นสองหมื่นสามประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดในออสเตรเลียนะผมรู้สึกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ diversity อ่ะแบบ มีความเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางแบบเชื้อชาติสูงมาก มีทั้งแบบเอเชีย อินเดีย มีทั่วโลกครับ ก็คือแบบ ที่นี่มีทุกชาติ ผู้คนที่นี่friendly มากๆ ผู้คนที่นี่ก็คือแบบเดินผ่านไปผ่านมา เราจะเดินเข้าไปนั่งข้างเขาเงี้ยเขาจะแบบ say hello แบบ how are you how's going ทักทายกันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนที่มาที่นี่ก็ไม่ต้องตกใจนะผมว่า อ่า เขาไม่รู้จักเราเขามาทักเราแต่ว่า เออก็จะเป็นอย่างนี้ปกติ เป็นปกติของเขา สิ่งที่ไม่ชอบในออสเตรเลียนะผม สิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือกฎหมายแรงมาก กฎหมายแรงมาก ผมขับ อ่าร้อยยี่สิบ ซึ่งในไทยอ่ะมันมัน max ร้อยยี่สิบถูกไหม แต่ว่าโดนปรับไปรอบนึง ขับรถ ไปทำงานนี่แหละครับ แล้วก็ โดนปรับไปประมาณหกร้อยกว่าดอลสองหมื่นกว่าบาท อืม ไม่ใช่หมื่นสองกว่าบาท ครั้งเดียว อือหือก็คือปรับเลยไม่จ่ายไม่ได้ด้วยไม่จ่ายโดนแบบ ดอกเบี้ย มีดอกเบี้ย นะครับผม อืม ไม่ชอบร้านที่แบบกดเงินครับ มันจะมีร้านแบบชาวเอเชีย หรือว่าชาวจีน ชาวไทยอะไรเงี้ยหรือชาวเกาหลีค่อนข้างแฟร์โอเคอยู่ที่ผมเจอนะ แต่ว่าคนไทยไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับผมสำหรับคนที่เป็นแบบ เป็นแบบทำร้านอาหารเนี่ยครับเขาจะกดให้เราประมาณสิบห้ายี่สิบประมาณเนี้ยแล้วก็จะให้ให้ cash เรานะครับผม แต่ถ้าใครโอเคใครรับได้ก็ตามสบายครับผม งานที่นี่หายากไหมหาไม่ยากครับผม งานที่นี่ก็คือ อืม ถ้าเรากล้า ถ้าเรากล้าเข้าไปคุยกล้าเข้าไปแบบ ยื่นรีซูเม่ไม่ใช่ยื่นอย่างเดียวครับ ยื่นแล้วก็คุยด้วย ก็คือเรียกผู้จัดการคุยเลย อย่างนั้นน่ะก็จะหาง่าย แต่ว่าถ้าเราไป drop resume อย่างเงี้ย ค่อนข้างยากครับผมก็คือแบบ ที่นี่เขาจะไม่ค่อย ไม่รู้สิ หรือว่าชื่อชื่อชาวเอเชียมันยาว ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยได้งานเรียกจากรีซูเม่เท่าไหร่ ถ้าแบบถ้าไม่ใช่ร้านเอเชียนะครับผม ส่วนมากจะเป็นแบบร้านร้านชาวเอเชีย ร้านจีน ร้านเกาหลี ร้านญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เขาจะดูรีซูเม่เราแล้วก็เรียกเราบ้างอะไรบ้าง เป้าหมายในปีนี้นะผม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่ง ล้านบาทนะผม ภายใน หนึ่ง ปีนี้นะผม ก็ตกประมาณ สามสิบห้า ดอล เราตีเป็น สาม ไม่ใช่ สามสิบห้า let's say สี่หมื่น ดอล ไป สี่หมื่น ดอลนะผม เราจะต้องทำให้ได้ มีปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยังเหลืออีกสองปีนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำได้ไหม แล้วก็อยากลองทำงาน FIFO ครับ งานเหมือง งานเหมืองก็คือเขาบอกเงินดีมาก อาหารฟรี ที่พักฟรี เดี๋ยวเราลองหาดู เขาบอกว่าจะอยู่ที่เพิร์ธนะผม แล้วก็ต้องการ white card driving license อะไรพวกนี้ อ่า ถ้าใครอยากรู้เรื่อง driving license ซื้อรถยังไง หรือว่า อ่า อยู่ที่นี่หาบ้านหาอะไรยังไงนะครับผม ก็กดติดตามไว้ด้วยนะผม ฝาก ฝากคลิปนี้ไว้ เป็นคลิปแรกๆเลย แล้วเดี๋ยวอาจจะอัปเดตเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ถ้าแบบมีคนสนใจเราก็จะมาคุยกัน มีเพื่อนจะได้ใช้ภาษาไทยบ้าง เพราะว่า <laughs> เหงา <laughs> ครับผม ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็ได้เวลานอนพัก พรุ่งนี้ทำงานต่อ <sighs> อีกสองอาทิตย์กลับไทย เจอกันประเทศไทยครับผม เจอกัน